นะเพื่อนๆชาวจีนก็สนใจวิดีโอนะครับ
ตัวมันใหญ่
ก็เขาจะมองแล้วสนใจมามุมดูว่าผมทำอะไรอยู่นะ <laughs> ไอ้กล้องตรงนี้มันก็ดีอย่างนะครับ เพราะว่าหนึ่งมันก็ ใช้งานดีแต่ก็เป็นข้อเสียคือเป็นเป้าหมายคนสนใจเขามันน่ารักมาก แล้วก็แปลกใจนะมันดูแล้วเออคนอยากรู้ว่ามันคืออะไรเล็กๆอย่างนี้นะแล้วคุณจะเห็นภาพได้ยังไงนะครับ นะเขาก็แปลกใจมาก
那你出来
นะ
哦，现在是。
<laughs> นะ นี่ขั้น
啊，你出来了呢？
<laughs> พูดจีนได้พูดแกนะพูดไม่ได้ อ่ะ
ก็นิ้นฮาวไง
อ่านี่ขั้นหนึ่ง เอาขั้นมาเอาขั้นมา
可以。
ก็อีกนะ
是香港吗？
นิ้นนิ้นฮาวเนี่ยไท国人
这是香港吗？
ไทย ไทยไทยไทยกัวไทยกัว
香港。
ไทยกัวไทยกัว
泰国哦，
啊，泰国
ไทยกัว
哦哦，可以，
โอ้
可以泰国，
可以
对，泰国。
谢谢。
这不行，这个不好玩，
啊，
气候不好玩。
美丽美丽
อืมพูดเหมือนรีแปลว่าอะไร
สวย
สวยอุ้ย
哦哟的！
แบตเตอรี่แบตแบตแบต
แบตเตอรี่ไปกัน
แบต แบตแบต
ก็ไม่เป็นไรครับผมว่าจบที่นี้พังพอดี
爷爷，
สงสัย
这个是越来越可惜我哈。
เขาบอกเขาบอกว่าแกขนาดนี้ยังเล่นเป็นเด็กเลย
เข้าคอนเซ็ปต์เราครับอ่าเออ
เออเที่ยวลืมแก
เที่ยวลืมแก่ ก็ว่าแก่มานี้ได้เป็นเอ้ยอะไรนะเขาบอกอะไร
ก็นั่นแหละ
เหรอ
อืม โอเคเดี๋ยวไปกินข้าว
โอเคครับเขาชมผม
อ่ะ
พูดจริงอ่ะ
ไม่จริงไม่จริงพูดเล่นผมมุกผม
โอ้โหเรา
มุกผม
บุ๊กบุ๊กบุ๊กใช่ไหม
ไปหากินข้าวไป
ไปไป
ไป
我们是在这个出来。
เสีย ครับแล้วก็ ลาจากมุมนี้นะครับ โดยมี อ่า คนสนใจกล้องผมนะฮะ มีครั้งหนึ่งที่อยู่เมือง
ไม่เขาบอกว่า ถ้าคุณเดินไปอีกเนี่ยฝนตกนะ
อ่า
มันมาเต็มเต็ม
อะไรเอ่ย
ฟ้าผ่า
เขาบอกเหรอ
เออไม่ใช่พูดเลย ผมพูดกับเฮียเลยเฉย
เอาผมเอาผมกลัว
ก็ผมก็เลยจะไม่ค่อยยืนอยู่อยู่อยู่ใกล้กัน กับไอ้ที่มีสายเลยพยายาม
โอเคแล้วเราไปทานข้าวกันนะครับ หาทานข้าวหรือเปล่าหรือไง
ครับ
นะโอเคครับเราไปหาทานข้าวกันโอเคครับสวัสดีครับ